Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech.
อุ้ย แล้วตรงนี้ยังไงโอ้คุณไอ
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
บิดไปยังไง เอ้ยยังไง ยังไงเบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม
Located.
ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel DARK นะสำหรับวันนี้เราก็จะมา
นั่งเลยตัวหายไป ไหนเนี่ย
reaction หนึ่งหนึ่งชิงแชมป์โลกนะเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับเวียดนามนะสำหรับทีมไทยนะส่ง Bluenoping ลงไปนะส่วน เอส จี พี นะส่งเลสลงมานะก็ต้องพูดตามตรงนะว่า Bluenoping เนี่ยเคยได้แชมป์หนึ่งหนึ่ง reverse draft มาแล้วนะถ้าใครจำได้รู้สึกว่าเป็นโปรลีกซีซั่นห้านะที่เป็นแบบการ draft ตัวแปลกๆมาหนึ่งหนึ่งกันนะ แล้วก็วันนี้นะบุรีรัมย์ได้ส่ง Bluenoping ลงมาชิงแชมป์นะไม่ใช่มาชิงแชมป์ดิมาป้องกันแชมป์เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงแชมป์โลกอ่าหนึ่งหนึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นของนูนุใช่ปะก็คือเป็นของทีมบุรีรัมย์นั่นแหละถึงนูนุจะไม่ได้ลงมาเองนะแต่ก็เหมือนกับ Bluenoping ลงมาป้องกันแชมป์โอ้โหแล้วตรงนี้ไอ้เฮียเลสไม่ยังเอาเลย what the fuck โอ้โหเย็ดเช่เขายิงโดนมาสองนัดโอ้เกือบแตกนะคือกติกาก็คือใครตายคนแรกเนี่ยก็คือจบทันทีนะก็คืออ่าเขาจะแข่งกันก็คือป้อมแรกกับคิวแรกนะสำหรับอ่าหนึ่งหนึ่งชิงแชมป์โลกนะถ้าใครแบบไม่เคยดูนะอธิบายให้เข้าใจนะแล้วก็ถ้าไม่มีคนตายแล้วก็ไม่มีคนป้อมแตกเนี่ยสิบนาทีใครเงินเยอะกว่ากันคนนั้นจะได้รับชัยชนะไปนะมาว่าจังหวะนี้แลกเลือดกันไปนะคนละประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลสมายังไงโอ้โหบูแล้วไปโอ้โหและสวนไม่โดนด้วย what the fuck โอ้โหน้องบูไหวปะเนี่ยโอ้โหถ้าเขาสะบัดมาโดนนี่แตกได้เลยเนี่ยคือต้องระวังนะเวลาจะ warp กลับหรืออะไรพวกเนี้ยคือถ้าเราเสีย creep ไปเนี่ยคือสิบนาทีเราแพ้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าเราจะเสีย creep ไปใช่ปะอ่าเราต้องรีบจบให้ได้ภายในสิบนาทีถ้าเรารู้ว่าแบบเออเงินเราตามเขาไปไหนเงี้ยเราต้องรีบจบให้ได้นะ ก็ตรงนี้คือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด นะเงินนี่ค่อนข้างสูสีกันนะบอกเลย มาว่ะจังหวะนี้ยังไงเอ่ยบูเอาหน่อยอืมน้องบูเล็ง creep อยู่นะแล้วตรงนี้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาสะบัดค่อนข้างที่แม่นนะคนนี้นะเลส โอ้ยมาว่ะไม่โดนสองนัดซ้อนว่ะ มาว่ะแล้ว Bluenoping เวลสี่ก่อนด้วยนะตรงนี้ยังไงเอ่ยแก้แถบหน่อยไหมลูก แก้แถบหน่อยน้องอืมไม่โดนนะระยะไม่ถึงหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย มาว่ะตรงนี้โอ้ Bluenoping คือโอ้เดินเข้ามาปะทะเลยนะอืม auto attack ไม่ได้นะคือถ้าแบบ wind walk อยู่จะไม่สามารถ auto attack ได้หรือคือยิงธรรมดาไม่ได้นะต้อง skill ใส่เท่านั้นนะ
ธรรมดาไม่ได้นะฮะ
แล้วตรงนี้โอ้โหแล้วเอาเดี๋ยวนะเขาเห็นได้ยังไงวะโอ้โหคือเอาเอาเรื่องนะเลสเนี่ย โหมดนี้ห้ามตี creep นะเผื่อหลายคนโอ้โหเมื่อกี้บูช็อตกันไม่โดนด้วยตรงนี้ยังไงเอ่ยเขา disengage flicker เขามีด้วยนะตรงนี้ยังไงเอ่ยบูบูเอาเรื่องหน่อยบูเออมาว่ะตรงนี้สองนาทีแล้วนะคือแข่งกันได้บท best of three ก็คือสองในสามนะอุ้ยตรงนี้หลบได้สวยมากบูหลบได้สวยมากแล้วตรงนี้บูยังไงพยายามเดินกดดันนะแล้วตรงนี้สะบัดไปหรือเปล่าไม่สะบัดนะเลชี่ไม่สะบัดนะสำหรับน้องบูนะแต่ตรงนั้นเขาจะสะบัดคืนมาหรือเปล่ายิง creep ไปก่อนนะ
ต้องวัดดวง
ช็อตวัดดวงนะอืมมาว่ะหลบได้ว่ะคือถ้าบูยิงโดนนัดหนึ่งแล้วแบบเอ้ายังไงยังไงยังไงบูพยายามตีป้อมอยู่นะ พยายามเน้นกดดันป้อมไปนะเพราะว่าถ้าได้ป้อมแรกก็คือได้ชัยชนะเหมือนกันนะป้อมแรก kill แรกแล้วก็ถ้าไม่ได้สองอย่างนี้สิบนาทีใครเงินเยอะสุดคนนั้นได้รับชัยชนะไปตอนนี้เรียกได้ว่า Bluenoping นำอยู่นะ หนึ่งจุดเจ็ด นะคือจริงๆบูแม่งไม่ต้องรีบเลยบูน้องรักของพี่นะคือดึงเกมไปนะน้องดึงเกมไปให้แบบครบสิบนาทีนะถ้าครบสิบนาทีแล้วแบบไม่มีใครตายแล้วป้อมเราไม่แตกเนี่ยนะยังไงก็ชนะเกมนี้เพราะตอนนี้คือเงินบูแบบได้เปรียบอยู่อ่ะแล้วตรงนี้เอ้ยสะบัดไปโดนเอาดิฝั่งนู้นสะบัดมาโดน creep เราสะบัดโดนคนว่ะเอาเรื่องว่ะต้องปกป้องให้ได้นะเว้ยใครบอกหลายๆคนอาจจะบอกว่าไทยไม่เคยได้แชมป์โลกอย่าลืมนะว่าแชมป์โลกหนึ่งหนึ่งนี่คือของไทยนะเว้ย แล้วก็สมัยนี้น่าจะเป็นของไทยอีกหรือเปล่าอืมแล้วสะบัดไปไม่โดนนะ โอ้โห
ยึดฝั่ง
อันนี้คือเป็นแถบของน้องบูนะ
ยึดพุ่มซ้าย ฝั่งเลสยึดพุ่มขวา
มาวะตรงนี้ยังไงคือต้องสุ่มอ่ะคือต้องยิงสุ่มอ่ะต้องพยายามสุ่มให้โดนตอนนี้สามนาทีแล้วการเงินบูนำโอ้สองร้อยนะสองร้อยนี่ถือว่าเยอะนะคือสิบนาทีคือบูชนะเลยอาเกมนี้เล่นเลยถ้าแบบดึงไปถึงสิบนาทียังไงบูก็ชนะแล้วตรงนี้บูพยายามพยายาม snipe นะคือถ้าโผล่ปั๊บอ่ะคือต้องยิงเลยนะ
สามารถทำให้สามารถ
แต่คือต้องมา last shot creep ก่อนนะการ last shot creep จะทำได้เงินเยอะขึ้นนะอันนี้เผื่อหลายคนไม่รู้เนี่ยเป็นคนสังหาร creep นะ
ยา
อ่าตรงนี้ยังไงเอ่ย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 ยังไงโอ้โหแล้วโดนด้วยโอ้โหแล้วเลสคือเจ็บมากบอกเลยโอ้สะบัดให้โดนบูบูบูเอาหน่อยบูบูบูโอ้โหบูไม่เอาว่ะอุ้ยถ้าบูเอาเมื่อกี้นี่แตกเลยนะ
เอาแล้วมาแล้ว
โอ้ถ้าบูแบบแม่งสุ่มสะบัดเมื่อกี้โดนเลยนะอ้าวแต่ตรงนี้ยังไงเอ่ยป้อมแตกก็ชนะนะป้อมแตกก็ชนะนะบูเอาป้อมมาแต่มันยังไม่ห้านาทีว่ะเอาหน่อยบูเอาหน่อยรู้สึกว่าป้อมกลางนี่มันกี่นาทีว่าที่มันแบบจะลดก่อนจำไม่ค่อยได้เหมือนกันหรอกทุกคนคือมึงเข้าใจว่าแบบมันอัพ patch ไม่ใช่มึงนี่นะ <laughs> ตัวปลาตัวปลาคือทุกคนเข้าใจว่าแบบมันเปลี่ยน patch ใหม่อ่ะเออ
เหลืออีกครึ่งนาทีนะฮะห้านาทีแล้ว
<laughs> ขออภัยขออภัยนะ channel นี้เราไม่พูดคำหยาบนะ
เฮ้ย
channel นี้นะลืมไปนะโหบูคือนำอยู่สองร้อยนะ
ถือว่าเป็น
<laughs> ขำตัวเอง โอเค channel DARK ที่เป็นรับชมได้ทุกเพศทุกวัยนะโหตรงนี้มาวาง trap คือเขายึดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยคือฝั่งขวาคือเขาวางตรงจุดเล็กๆไง โอ้โหคนดูหนึ่งหนึ่งชิงแชมป์โลกโคตรเยอะนะทุกคนคนดูสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นคนตอนนี้เฉพาะช่องไทยนะ หกเจ็ดหมื่นนะรวมๆหลายๆแพลตฟอร์มทั้ง Garena Live ทั้ง Facebook เอาบูไม่เห็นนะนั่นน่ะบูไม่รู้นั่นน่ะว่ามีจุดตรงนั้นน่ะ
แต่นี่คือกรณีที่สามารถช่วยได้
บูไม่ได้เช็คเหรอ ต้องเช็คนะบู บูไม่ได้เช็คพุ่มนะเมื่อกี้เนี่ยโดนเลยเนี่ยบูไม่ได้เช็คนะ ตรงนี้ไม่โดนนะแต่คือมันมีจุดของเขาอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าจำไม่ผิดได้เป็นจุดของเลสบ้าที่มาวางไว้เอาแล้วบูยังไงตรงนี้ยังไงเอ่ยอู้ยังไงสะบัดโอ้ยเหี้ยนิดเดียวโอ้ยบูเขาจะสะบัดขึ้นระวังโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงบูไม่เช็คจริงด้วยเนี่ยนะเพิ่งมาเช็คนะ
วัดกันนัดสุดท้ายครับผม
นั่นคือแบบมามาบูยังไงบูเอาหน่อยบูเอามาหน่อยสวย โอ้ สวยจัดไม่คือทำไมเลสไม่กลับบ้านอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้ด้วยอ๋อพอแล้วจะรู้แหละว่านักพากย์เชียร์ใคร
โอ้โห สวยจัดว่ะโอเคทุกคนเรามาต่อกันที่เกมที่สองเลยนะก็เป็นการเจอกันระหว่างไทยกับเวียดนามนะสำหรับทีมไทยก็ส่ง Bluenoping ลงไปนะส่วนเวียดนามก็ส่งไซงอนแฟนทอมเลสลงมานะก็สำหรับในเกมแรกนะหลายๆคนก็น่าจะได้ดูไปแล้วแหละนะก็คืออ่าเป็น Bluenoping นะที่ชนะไปได้แล้วและนี่คือในเกมที่สองถ้า Bluenoping ปิดสกอร์เกมนี้ไปได้ก็คือจะเป็นอ่า Bluenoping นะที่ได้เข้ารอบไปเลยก็คือมันมีทั้งหมดแปดทีมใช่ไหมก็คือมันจะมีทั้งหมดสี่สายนั่นแหละนะทุกคนนะก็สายแรกเป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับไซงอนแฟนทอมมาว่าโอ้โหแล้วคือบูเจ็บมากนะแต่ก็คือเขาเรียกว่าไงยังกล้า aggressive อะนะยัง aggressive แบบไล่เขาไปได้นะเมื่อกี้เนี่ย ก็แบบช่วงต้นเกมคือยีน่าก็จะว่ามันเป็นฮีโร่ประเภทแบบชุดๆอะก็คือมันจ่าย skill หมดแล้วเมื่อกี้ก็ทำถูกแล้วที่เลสที่ถอยมาเพื่อหลายคนว่าเฮ้ยเลสมันเลือดเยอะกว่าบูทำไมมันถึงยังถอยอยู่วะก็คือบูมันแบบยังมี skill อยู่นะส่วนเลสเนี่ยคือหมด skill แล้วเมื่อกี้ก็เลยถอยไปตั้งหลักแล้วจังหวะนี้เฮ้ยบูกลับไปเต็มเลือดมาเต็มตอนนี้ยังไงเอ่ยการเงิน ศูนย์จุดหก เท่ากันอยู่นะคือเราดูไม่อ่าออกนะว่าแบบใครเงินได้โอ้แล้ว Bluenoping อุ่งเข้าไปตรงนี้แล้วไงโอ้แล้วนิดเดียวยังไงเอ่ยโอ้โห Bluenoping ยิเช่ motherfucker โอ้โหน่าช่องนี้ไม่พูดหยาบทำไมมี motherfucker วะเนี่ยโอ้ยังไงเอ่ยจังหวะนี้โอ้โหแล้วคือ Bluenoping ไล่เลยนะเอา execute มาด้วยนะคือเนี่ยพยายามกดดันเลยนะสำหรับ Bluenoping คือถ้าแบบไอ้นี่นี่โดนเลยนะถ้าโดนอีกชุดหนึ่งนี่คือแตกเลยนะ
พยายามขู่ให้ฝั่ง
execute ด้วยนะ
หนีออกไปเพื่อไม่ให้ได้รับ จากจากทีมก็คือไล่ออกไปเลย
โอ้โห what the fuck น้องบูเดี๋ยว creep โดน last shot อีกได้ปะนะเลนนิดเดียวนะ
อย่างนี้จะได้เปรียบทางด้านการเล่น แล้วก็ถ้าสมมติว่าไป
น่าจะ last shot creep ได้อยู่เพราะว่า creep น่าจะได้มาไม่ทันโอเค
ไข่
ก็พยายาม last shot เอาเงินนะแต่คือบูนี่เงินนำแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือไล่กลับไปได้นะคือเอาเรื่องจัดอะบูนะ
แล้วนะครับว่า แค่เกมเดียวผู้หญิงแล้วนะครับเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
คือเป็นเด็กที่ฉลาดมากในหนึ่งหนึ่ง reverse draft นี่ถ้าใครจำได้ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะใช้เทคนิคอะไรวะซื้อของแล้วรีบแบบขึ้นเกาะ
รองเท้า
sup มาแล้วกดเกาะ sup แล้วบวกต่อคือแบบฉลาดมากโอ้แล้วคือแบบเวลสี่แล้วคือไล่กดดันไปเลยยังไงเอ่ยตรงนี้ชาร์จไปนะ
เลน ถ้า ง่ายจะไม่โดนลำรัวๆครับแต่ฝั่ง
โอ้โห เป็นคนที่แบบเล่นและเชียร์มันมากนะสำหรับน้องคนนี้นะ
จากทางด้านความถึก ซะมากกว่า
อายุยังน้อยด้วยนะเพิ่งสิบห้าเอง
แต่ว่า อาจจะโดน Bluenoping ลำแบบโดนแบบเต็ม
บอกเลยว่าอนาคตยังอีกไกลถ้าเกมยังไม่เจ๊งซะก่อนนะ
ทั้งข้อดีข้อเสีย
โอ้ตรงนี้ยังไงเอ่ยเอ้ยมาว่ะชาร์จนะคือเขามี flicker นะระวังด้วยเขามี flicker นะอย่าลืมเฮ้ยแต่เขาไม่ flick ว่ะเฮ้ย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 บูยังไงยังไงคนหนึ่งมี execute นะอย่าลืมนะคนหนึ่งมี flicker คนหนึ่งมี execute นะ spell นี่เอาต่างกันได้นะ
จังหวะรับ
โอ้โห
ก่อนห้านาทีนี่ ลุยได้เป็นลุยแต่ละคน
เอาเรื่องจัดว่ะน้องบูของเรา นะสมแล้วที่แบบ
มาเล่นเต็มด้วย
ได้ชัยชนะหนึ่งหนึ่งแชมป์แชมป์หนึ่งหนึ่งไทยเออต้องพูดอย่างนี้นะว่าจัดในการรายการแข่งขันหนึ่งหนึ่งไทยเนี่ยน้องบูลงไปก็ได้แชมป์มานะ
นัดกันมา skill
ตรงนี้ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยบูเอาหน่อยลูกโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อยให้เวียดนามเขาได้รู้ซึ้งหน่อยดิว่าไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเรื่องหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ทางด้านนี้เองก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะ เดี๋ยว
นูนูโชว์ไปแล้วนะในปีที่แล้วนะในปีนี้เป็นฝั่งของ Bluenoping บ้างนะที่ได้โชว์ให้เขาเห็นนะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็แค่หนึ่งหนึ่งไม่สำคัญแต่แต่อย่าลืมนะว่าแบบมันจะกลายเป็นตำนานเลยนะเว้ยหนึ่งหนึ่งแบบแชมป์โลกอ่ะเอออย่างเช่นในบ้านนูนูเนี่ยคนยังพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้นะว่าแบบหนึ่งหนึ่งแชมป์โลกสองพันสิบเก้าเนี่ยนูนูนะและนี่คือสองพันยี่สิบเว้ยถ้าใครได้แบบแชมป์ก็จะได้แบบถูกขนาดนะว่าโอ้แล้วตรงนี้ใส่กันนัวมากนะโอ้โหแล้วชาร์จแลกกันไปตรงนี้ยังไงเอ่ย
น่าจะสักห้าทีน่าจะรับกันได้นะครับ ตึงตึง
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยโอ้โหและยังอือหือนะโอ้ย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 โอ้โหเล่นกันหวาดเสียวมากนะคือแบบต้องวัดใจกันจริงๆอ่ะ
ถ้าชาร์จดาบก่อนจะโดนต่อยแบบแรงกว่าครับสำหรับการวัดกันระหว่างเพราะว่าต้องมีการชาร์จดาบ
ก็คนภาคเป็นกิตงายนะแล้วก็วินซี่แล้วก็ได้เป็นอ่าหม่อมนะที่ภาคนะ
ใครที่แบบเวฟก่อนก็จะ โดนแบบไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ภาคสามคนเลยแต่ได้ยินแต่เสียงกิตงายตอนเนี้ย
การสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังจะ
แต่ <coughs> เราอาจจะเบาเสียงคนภาคนะเอาเสียง
เปรียบได้แรง
reaction ของเราเข้าไปแทนเพราะเรา reaction ได้สนุกมาก <laughs> ชมตัวเองละ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ
ทีคือแค่เรสกันได้พอเอาฟิกเกอร์มา
หนึ่งหนึ่ง โอ้โหเอาเรื่องว่ะโอ้โหแล้วคืออู้อู้บู
ที สามนาทีนะติดใบมาซื้อปั๊ม
ยังไงอืมนิดเดียวอืมคือเนี่ยคือสิบนาทีบูก็ชนะอีกแล้วนะเพราะว่าเนี่ยบูแบบกัก creep ไว้ได้แบบเนี้ยนะรอให้เขากลับบ้านนะถ้าเขากลับบ้านเขาก็เสีย
เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าออกรองเท้าเป็นรองเท้าแตะ จะโดน ใบ
creep แค่นั้นแหละนะบูแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ
ลำแบบเต็มๆเลยจะดิ้นดิ้นไม่ได้เลยครับถ้าโดนใบไปแต่ถ้าออกเป็นฟีเดตี้ก็
นี่นี่นี่นะแล้วก็พยายามให้ป้อมตี creep ให้ตายเร็วที่สุดนะเพราะถ้าป้อมตี
จะโดน ก็คือถ้าโดนคอมโบไปก็คือโดนยากมาก
creep ตายเนี่ยคือ เลสจะไม่ได้เงินเนี่ยเห็นปะเนี่ยเลสเสียเงินไปแล้วนะสังเกตดูเงินบูนำอยู่สองร้อยนะตอนนี้นะ
เรื่องของรองเท้าครับ
แล้วยังไงเดาออกหรือเปล่า <coughs> ถ้าเดาไม่ถูกว่าบูอยู่ฝั่งไหนนี่แบบโอกาสแตกได้นะอืมแล้วปา skill หนึ่งไปไม่โดนนะสำหรับยีน่าถ้าปา skill หนึ่งไปโดนมันก็จะได้ stack ก่อนนะแล้วเราเข้าแบบเฮ้ยปา skill สองไปนะถ้าเราเข้าไปแบบทำเนี่ยเห็นปะ stack ที่ท้าถ้าเราเข้าไปทำครบสี่ stack มันก็จะได้ใบนะโอ้แล้วตรงนี้ อืมอืมบูเจ็บว่ะใจเย็นบูใจเย็นใจเย็นอันนี้ item อะไรเนี่ย โหลำสวนลำสวนลำสวนบูใจเย็นบูอืมนะบูเจ็บนะบูเจ็บนะเดี๋ยวนี้ยังไงกลับบ้านได้หรือเปล่ายังสี่นาทีอยู่แล้วคือเขาจะไม่ให้กลับด้วยโอ้โหบูยังไงเอ่ยยังสี่นาทีอยู่นะ
น่าจะยาก
ยังสี่นาทีอยู่นะกลับได้หรือยังตอนนี้
ห้านาที
ได้ไหมเนี่ย
ป้อมแตกเร็ว
เฮ้ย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 แล้วห้านาทีเรียบร้อยตรงนี้เฮ้ย
แตก
บู
เอาแล้วตีป้อมแล้ว
เรียบร้อยได้หรือเปล่าอย่างนี้โอ้โหอย่าบอกนะว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งเนี่ยบูบูยังไงอย่าให้แตกอย่าให้แตกบูอย่าให้แตก
ตีป้อมแล้ว
กลับบ้านไม่ได้แล้วเลสกลับบ้านไม่ได้แล้วมีหมาของคอสหมาของคอส
บู บูบูยังไง ยังไงบูเอามันนิดเดียว
ปา กลับบ้าน
นิดเดียวทำไมมันแบบไปที่ขนาดนี้วะเนี่ย
โบนัส
ถ้าเกมนี้เลสชนะก็คือจะมีเกมที่สามนะเป็นเกมตัดสินนะเราลุ้นช่วยกันนี่คือดูสดๆเลยอันนี้คือไม่รู้เลยนะว่าใครชนะนี่เอาเมาส์เลื่อนให้ดูนี่สดๆเลยนะ
อะไรอย่างงี้ นี่แบบเผื่อส่งไปแบบอะไรแบบ
ห่างกันประมาณแค่ห้าหกวินะ
เออเก็บสามกลับมา
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครชนะเหมือนกัน โอ้ลุ้นมันมากบอกเลย
ว่า ก็คือกลับบ้านได้แล้ว
บูเอามาหน่อยลูก
โมโนปิงถือ เอ็กซ์ คิว มาด้วยผม แค่ถือ เอ็กซ์ คิวมาก็น่าจะสี่สิบแล้ว
มาว่ะแล้วคือได้ item
สองคอย
power spike มาแล้วนะสับ Bluenoping นะจะเหนือกว่าแบบฝั่งเลสอะถ้าเข้าไปบวกกันตอนนี้คือบูได้เปรียบแน่นอนเพราะแบบบูมีของแบบหนึ่งชิ้นเต็มแล้วอะ
จากยาก
ออก
แล้วยังไงเลสตรงนี้แต่คือต้องระวังนะถ้าโดนลำสวนก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันนะแต่การเงินบูยังนำอยู่นะคือขอแค่อย่าให้ป้อม
เลือดมาก่อนนะ กลับบ้านไม่ได้แล้ว เทอร์เนอร์ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
แต่ของเก็บ
แตกแล้วก็ถ้าห้านาทีเนี่ยจะกลับบ้านไม่ได้นะเผื่อหลายคนงงนะว่าทำไมเฮ้ยเลสมันไม่กลับบ้านวะ
ก็แบบใช้ของก็ คีบแล้วก็ มีเลือดอีกรัวๆครับ
มันไม่รีบเคลียร์แล้วกลับบ้านห้านาทีกลับบ้านไม่ได้นะนะ
ก็น่าจะ มีโอกาสที่จะเจ็บแล้วก็วัดกันอีกที
ยังไงเอ่ยตรงนี้ยังไงเอ่ยอืมแล้วปา skill สองไปไม่โดนนะชาร์จแรกกันไปคนละหมัดจังหวะนี้โอ้โหคือแบบ นี่มากนะ
โอ้แล้วเงิน
<coughs> เอาจริงบูโอ้ยการเงินสูสีว่ะการเงินสูสีแล้วคือ
นะ เอาเว็บ นะครับ
หลอยป้อมไม่น่าแตกว่ะนะ
อ่าเราไอเทมเป็น อ่า regen เลือดทั้งสองคนเลยนะครับผม
มาว่ะขึ้นลูกแก้ว regen เลือดมาว่ะทั้งสองคนเลย
เลือด
อ๋อถ้าจะให้ดีต้องขึ้นแบบไกอาอะไรอย่างเงี้ยมาแบบ regen เลือดแต่คือมันจะสิบนาทีแล้วนะคือการยินตอนนี้คือแบบสูสีกันมากบอกเลยนะสามจุดแปดคือดูไม่ออกเลยนะแต่เขาแบบสามารถดูเบื้องหลังได้อยู่นะว่าการยินใครได้เท่าไหร่นะ โอ้โห
เลสเอา
มันจัดว่ะ
อ่าพลังแฝงขั้นสองของสีฟ้า
ตีคีบเหรอ
ใช่เพราะเดี๋ยวมันไม่ได้โบนัสโกด้วยนะถ้าแตก ครบ เพราะว่า
เพราะตอนนี้เงินนำแล้ว
ใช่เพราะตอนนี้เงินนำ
โอ้คือการเงินคือสูสีกันมากแล้วคือเหมือนเลสจะเงินนำว่ะทุกคน
ถ้าจะมี bacon
เข้าพลังแฝงที่อะไรวะมันมีพลังแฝงเพิ่มโกด้วยเหรอวะ ยังไงเอ่ยบู บูต้องไอ้นี่นะบูนะคือจังหวะสิบนาทีมันจะมีเทคนิคหนึ่งไว้ไปตัดคีย์แป้งตั้งแต่หลังป้อมเลยแบบครบสิบนาทีปั๊บแล้วแบบจบเลยอะ
กลับบ้านไม่ได้ด้วยไง ดูเหมือนเลสเองก็ ยัง เลือดไม่พอที่จะจะกล้าวัดด้วยนะ มันออก full damage ไปแล้วครับ
โหเกมนี้ลุ้นมากทุกคนจะจบที่เกมนี้หรือว่าจะมีเกมต่อไป
หน้า
ปาร์ตคนดูหนึ่งหนึ่งชิงแชมป์โลกเยอะมากตอนนี้
ไหลครับน่าจะส่ง
ใครที่อยากดูสดอย่าลืมนะ Garena ROV Thailand นะเขาไม่ได้จ่ายแต่เราแบบช่วยโปรโมทนะเพราะว่าเขาคือเกม
เป็นโชชิกาผม
อ่าเขาเรียกว่าไงเกม
โชว์ทางด้านแบ็ค
อีสปอร์ตเบอร์หนึ่งของไทยนะ
ก็ได้ กาวครับมาแล้วมาแล้ว
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะ
เงินนำเงินนำเคลียร์เคลียร์ก่อนเงินนำก่อน ปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้
ยังไงเอ่ยบูอู้หูแล้วบูเสีย skill ไปแล้วอู้หู
ดูโดนหนักมากครับน่าจะตายครับ
ยังไงอืมเกมนี้เราบอกเลยว่ามีเกมสามนะถ้าเป็นสภาพนี้มีเกมสามแน่นอน
ด้วย ล่าไหม
ของยากด้วย
มีเกมสามแน่นอน มีเกมสามแน่นอน Bluenoping เด็กไทยยังไงเอ่ย
นั่นเดี๋ยวคือขาย
เอามันหน่อยลูก แต่สู้ยากอ่ะคือเงินคือแบบเลือดเขาเยอะคือบูแบบเสีย skill บูเสีย
เลสจะยื้อไว้
skill กับ creep ไงเมื่อกี้แล้วเขาเห็นแล้วคือเขาแบบชาร์จเลย
ถ้ายื้อต่อได้ก็ ถ้าจะเป็นเรื่องยาก
คือพอเสีย skill กับ creep ไปแล้วแล้วคือแบบเขาได้ชาร์จเลยไง
จะยากนะครับทีมเข้าก็เจ็บครับ
ที่เดียว
อ๋อตรงนี้ยากว่ะตรงนี้ยากว่ะ
อ่า
คือถ้า Bluenoping ตกรอบเนี่ยนะคือเด็กไทยเรายังมีคนนึงก็คือเป็นอีเลสนะ
น่าจะ
มาแล้วโอ้ยาก ใช่ใช่โอ้ต้องปั่นจนจบ
แต่ ห้าจุดเจ็ด เท่ากันว่ะจังหวะนี้แล้วเหลือหนึ่งนาทีโอ้โหเราตรงครับเนี่ยทุกคน
อ่า
มันแบบเขาเรียกว่าไงวะมันบีบหัวใจมากเลยเนี่ย
ไหวนะ อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
เพราะอย่างเดียวคือต้องวัดแหละแต่ว่า
มีสองทางเลือกครับ ไม่วัดก็ไปตัด creep หลังบ้าน wave สุดท้ายที่ creep ก่อนจะครบสิบนาทีมันจะมาอีก wave ครับผมถ้าสมมติว่าเดินไปตัดข้างหลังก็จะได้กันอย่างนั้นอย่างแน่นอน
ปึ๊บ
โอ้
แล้ว
มา
ขึ้นกันแล้วครับตอนนี้
แล้ว
แต่เลือดเขาเต็มนะ
นี่ฮะสามสิบวินะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับ
พอพอเคลียร์
บูโนปิงขึ้นเป็นออนิอาร์มานะส่วนฝั่งนู้นเป็นไนท์เพจแล้วก็ขึ้นเป็นดาบใหญ่มานะ
wave นี้เสร็จแล้วต้องรีบไปตัดนะฮะ นี่นะ
ยังไงเอ่ย Bluenoping ยังไงเอ่ยบูคือแบบต้องเอาแล้วเหลือสามสิบวิอ่ะ
โยกโยกโยก จับที่ตัวทำไมเนี่ย
ยังไงโดน stack ไปแล้วด้วยสำหรับ Bluenoping ยังตรงนี้ยังไงวะ
จะไปก่อน
ใช่ครับ
เรจะขยับก่อนด้วยหรือเปล่า
แล้วบูขยับก่อนก็ไม่ได้ด้วยนะ ปึ๊บ
หกจุดห้า หกจุดหกโอ้ยแล้วเงินเขานำตรงนี้ไงเหลือสิบวิ
เลนจะรอเคลียร์ครับเคลียร์ไว้กว่าด้วยครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวนะครับเข้ามาปึ๊บ
ไอ้
ปึ๊บครับฮึบครับฮึบฮึบฮึบ execute ไปโอ้โห
เอ้ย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  เอาอ่า
โอ้ย
ยังไงก็มีเยอะครับ
โอ้ยบูไม่เคลียร์ creep วะ
ยังขาดนะครับผม
โอ้เมื่อกี้ถ้าบูเคลียร์ creep นี่ชนะนะ
ไปพลาดหนึ่งนะครับ
มีรถอ่ะ
Bluenoping
โอ้ไม่เป็นไรทุกคนรอลุ้นเกมสามมา
หนึ่ง
มาทุกคนและนี่คือเกมตัดสินนะระหว่างทีมไทยกับเวียดนาม
เข้ามาเกมต่อไปจะแบบว่า
ได้
นะ Bluenoping ปะทะอ่าไซงอนแฟนทอมเลสนะ
ไปแล้วนะเลส
ก็ยังอยู่ในรอบของ
ฟอสแบบนี้
quarter final แปด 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 ทีมอยู่นะตอนนี้นะก็ยังไม่ใช่ชิงแชมป์นะแต่เราก็เอาใจช่วยทีมไทยนะอันนี้คือเป็น normal เลยนะก็คือไม่มีการแบนนะแล้วก็เลือกตัวที่ตัวเองอยากเล่นได้เลยนะในเกมนี้ไม่ต้องเหมือนกันนะ
เป็นเปรียบ
สองเกมแรกคือต้องเล่นตัวเดียวกันนะใครเลือกก่อนก็คืออีกคนต้องเลือกตามนะแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้พยายามต่อและคือเหมือน
กว่า
Bluenoping จะเสียเปรียบหรือเปล่าตรงนี้ยังไงเอ่ยบูเอาให้มันจบดิเฮ้ยแล้วบูเสีย flicker ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงแล้วเขามี flicker นะเฮ้ยเขากด
ไปได้
skill สองมาตีได้นะโอ้โหโอ้โหบูเมื่อกี้นี่เหมือนจะพลาดมาก
เลเวล
น้องรักใจเย็น
จะ
ในแชทบอกแทงบูเป็นร้อยเคอย่าแพ้เด้อเอา what the fuck
น่าจะเตะครับป้องกันโดน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือการพนันนี่เราไม่แนะนำนะคือมันไม่เคยมีใครได้ดีเพราะการพนันนะมีแต่แบบหน้าม้าทั้งนั้นนะอันนี้คือพูดเลยนะยิ่งไอ้พวกแบบอ่าที่มันใช้ระบบในการเล่นนี่ยิ่งไม่ต้องไปเสี่ยงนะเพราะเขาแบบไม่เขียนให้ตัวเองแพ้แน่นอนนะคนเขียนระบบการพนันอะไรพวกเนี้ยนะเขาไม่เขียนให้ตัวเองขาดทุนแน่ๆนะ
ถ้าวัดกันแบบนี้ก็ได้
เป็นลาวิวแหละ
มาว่ะตรงนี้อืมยังไงเอ่ยอืม
กลางนะฮะ กดห้าสอง
อืมบูโดนบูแบบแพ้ทางว่ะ
ไม่ใช่เหมือนกันเก็บห้าสองติด
โอ้โหไหวปะเนี่ย
กันครับ
คือแพ้ตกรอบเลยนะอันนี้ไม่มีสาย loser นะก็คือแพ้ก็คือตกรอบไปเลยนะ
โอ้แล้วคิว ก็อย่างว่าแหละ
โอ้คือบูเจ็บมากแล้วคือกลับไม่ได้ด้วย
ส่วนไม่โดน กลับไม่ได้ครับสำหรับของบู
กลับนี่เสีย creep นะ
โซนแบบนี้ใช้ forest หมดเลยนะครับเราจะได้ลง forest ไปเรื่อยๆ
แล้วคือฝั่งตรงข้ามแบบเขาเรียกว่ากัก creep ด้วยเล่นฉลาดด้วย
นี่ก็เล่น control creep เดียวครับผม พยายามสร้างความได้เปรียบให้มากที่สุด
ใช้
บูเวลสี่หรือเปล่าตรงนี้เฮ้ยบูเวลสี่ว่ะแต่ฝั่งตรงข้ามก็เวลสี่ว่ะแล้วคือไม่ให้กลับหรือเปล่าตรงนี้
ว่าไงอ่ะ
มาไงอ่ะ
ยิงตายแพ้นะยิงตายแพ้นะ
โอ้โห
โอ้แอบ
โ
ก็ไม่เห็นนะไม่ยิงนะ
โอ้แต่ประเด็นคือไอ้คิวนี่ลำบากด้วยเหมือนกันนะเมื่อกี้มีโดน ตัดดาโม damage ไปด้วยครับ ปาดาวกระจายเมื่อกี้เลือดเหลือต่ำลงเรื่อยๆครับ
บีบหัวใจมากบอกเลยบีบหัวใจมาก พยายามเงียบๆอยู่ลุ้นช่วย Bluenoping อยู่นะทุกคนนะ
แตกครับผม ไอ้ยิงตัดเรื่อยๆ
อันนี้คือพยายามลาก creep มาเก็บ stack นะเพื่อให้ อ่าเขาเรียกไงยิงได้แบบรัวๆนะแต่ Bluenoping กลับมาแล้วตรงนี้พร้อมกับเลือดไม่ค่อยเต็มแต่ตรงนี้ยังไงอืมแล้วปา skill หนึ่งไม่โดน
ไม่โดนเลย
โอ้โหถ้า Shuriken Toss โดนเมื่อกี้เนี่ยนะ น่าจะเจ็บอยู่อู้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ปกติถ้าเป็น ห้าวี ห้าอะไรเหมือนเฮเต็กมีเพื่อนแบบอาจจะตรงช่วย
ถ้าแบบ Shuriken Toss โดนแบบแล้วคู่ในบิดไปนี่มีโอกาสแตกได้นะเลสนะถ้าแบบ ulti แบบไม่โดนอ่ะเออ
ดัน ซอสโดน ไปแล้วไม่มีใครนะ วัดมันตรงๆกันครับทางลาวิวเองมีมาที่ฮิวด้วยแหละที่
คือตัวหนึ่งเป็น ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งเป็นแบบ carry ประเภท burst นะคือต้องวัดกันจริงๆอ่ะเออถ้า Bluenoping สามารถปิดปิดได้ภายในสกอร์เดียวอ่ะนะคือชนะแต่ถ้าปิดไม่ได้อ่ะแล้วเขาสวนอ่ะนะโอกาสแพ้สูงแล้วอืม
เฮ้ย
เดี๋ยวดับเบิล
Bluenoping เรียบร้อยหรือเปล่าตรงนี้และไหลมายังไงบูโอ้โหเลยนะคือนิดเดียวแล้วทุกคนโอ้ยมีหัวใจเอ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง
เรียบร้อย
ว่า
ใจเย็นใจเย็นบูใจเย็นใจเย็นโอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องทุกคนนะ มาวะ
แต่โดยรวมเหมือน
อ่า
ทางบูจะมากกว่านะเพราะว่าตอนแรกซื้อ เอ่อเกมมาก่อนนะแล้วซื้อสปอร์ตมาก่อน
ใจเย็นบูใจเย็นใจเย็นไว้ อย่าไปรีบอย่าไปร้อนดิ <coughs> เดี๋ยวเสียชื่อ
คิดอะไร
อดีตแชมป์หนึ่งหนึ่งชิงแชมป์โลกหมดนะนู้นนู้เขาทำไว้ทีมบุรีรัมย์อย่างดีนะเราจะมาทำให้เสียชื่อไม่ได้นะ
ขายของ
ไม่นับมูลค่ารวมไม่ได้ว่าเรามีตังค์เท่าไหร่
อ่าชิ้นต่อไปรู้สึกว่าจะขึ้นเป็น
ที่ขายของ
ให้
ขายของ
ไม่ได้หมาย
เดานะ
เงินก็ลด
ถึงว่าเงิน
ไม่ Frost Cape ก็
ดิ
Night Plate อะ
เงินก็ลดดิขายของนะคุณ
อะไร
เออ สำหรับมูลค่ารวม
ขายของตังค์ไม่ได้เพิ่มเหรอ
อ่าได้ตังค์ครับผมแต่ว่าตรงเงินรวมไม่ได้ครับ
อาจจะชีวิตจริงอะได้ได้ได้ครับ เออ
โอ้ยแล้วตรงนี้ยังไงโอ้คุณไอ้บิดไปยังไงเอ้ยยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ยืนรอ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 
ยังไง ยังไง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 
เนี่ย เป็นอะไรที่เราสงสัย
ยังไง
อ่ามัวแต่สงสัยเรียบร้อยเลย
เอ อ
โอ้เวียดนามยังไงล่ะครับเวียดนามเป็นไงเฮ้ยดึงหน้าดึงดึงเข้าไว้ดึงหน้าเข้าไว้นะ
แค่ไหมครับ โอ้
หลับตาเล่นนะอันนี้คือเดี๋ยวเราพาสมมติ <coughs> เมื่อกี้ผมก็หลับตาเล่นนะแล้วก็แบบใช้แค่แบบมือเดียวเล่นนะครับนะ
วัดเดี๋ยว
เนี่ย
ก็นะธรรมดานะเอ้ยดึงดาวเอ้ยอยากชอบเลย
หันมามองกัน อะไรวะ
<laughs> กลับบ้านไปกลับบ้านไปนะโอ้โหของจริงว่ะ